بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับ ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้เมตตาพวกเรานะครับให้พวกเรายังมีโอกาส ในการที่จะ แสวงหาคุณงามความดีในการที่จะแสวงหากับ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่พวกเรานะครับในการดำรงชีวิตอยู่ใน ดุนยาในขณะที่เรานอนอยู่ในหลุมฝังศพและในขณะที่เราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ในวันกิยามะห์นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเรานะครับวันนี้มีดุอาอยู่บทหนึ่งนะครับพอดีเมื่อกี้มีพี่น้องถามมาก็เลยนึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่น้อง ในห้องนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราอ่าน นะครับซึ่งดุอาบทนี้อ่านว่าอย่างไงพี่น้อง อ่านว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะ ใช่ไหมครับแปลว่า มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ ใช่ไหมครับเวลาที่เราพูดว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะเนี่ยมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ในที่นี้นะหมายถึงอะไรหมายถึงข้าพระองค์เนี่ย ขอให้ความบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ไม่มีข้อบกพร่องไม่มีข้อตำหนิพระองค์ทรงบริสุทธิ์จาก การเหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ใช่ไหมครับวะบิฮัมดิฮีและด้วยกับการสรรเสริญ ต่อพระองค์ในที่นี้หมายถึงอะไรข้าพระองค์ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์และข้าพระองค์ก็ให้การสรรเสริญพระองค์ใช่ไหมครับ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะวะบิฮัมดิกะนะครับความหมายเดียวกัน อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะข้าพระองค์ขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะ ข้าพระองค์ขออภัยโทษต่อพระองค์ วะอะตูบุอิลัยกะและข้าพระองค์ขอกลับเนื้อกลับตัวในความผิดที่ข้าพระองค์กระทำ ดุอาบทนี้เป็นดุอาง่ายๆพี่น้องและเป็นดุอาที่ผมคิดว่าเราในห้องนี้สัก น่าจะ1/4น่าจะจำดุอาบทนี้ใช่ไหมครับเพราะดุอาบทนี้และปกติแล้วเนี่ยเราเคยถูกสอนว่าให้เรากล่าวหลังจากที่เสร็จสิ้นจากการ ประชุม ใช่ไหม เวลาที่เรานั่งสนทนากันเสร็จเรียบร้อยจะเป็นมัจลิสอิลมีสอนในเรื่องศาสนาหรือมัจลิสที่เรานั่งคุยกันคุยเรื่องดุนยาและถ้าหากว่ามันมีเรื่องไร้สาระ พระซูลสอนให้ขอบอกว่าให้ขอดุอาบทนี้ก่อนที่จะแยกย้ายจาก ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะลบล้างความผิดให้ใช่ไหมครับที่เราจำกันอันนี้แต่ดุอาบทนี้มีซุนนะห์อีก3ที่ที่เราควรจะต้องจำไว้ให้ดีและเป็น ที่ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ในหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยนะครับที่แรกก็คือหลังจากการเสร็จสิ้นการสนทนาหรือการประชุมหรือการพูดคุยการเล่าเรียนนะครับสองหลังจากละหมาดซุนนะห์ หลังจากละหมาดซุนนะห์มันละหมาดฟัดดูนะละหมาดซุนนะห์ละหมาดซุนนะห์เสร็จให้อ่านดุอาบทนี้ เวลาที่สามหลังจากอาบน้ำละหมาด อาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วอ่านดุอาว่าอะไรอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะญะอัลนีมินัตตะวาบีนวะญะอัลนีมินัลมุตะฏอฮิรีนใช่ไหมครับ พระซูลบอกอัลลอฮ์ตะอาลาจะเปิดประตูชั้นฟ้าประตูสวรรค์ให้แก่เขา ใช่ไหมครับ สามแล้วนะแล้วก็อ่านดุอาบทนี้หลังจากดุอาบทนั้นนะครับสามที่ที่สี่ หลังจากอ่านอัลกุรอาน เวลาที่เราอ่านกุรอานเสร็จเราอ่านว่าอะไร ซอดะกัลลอฮุลอาซีม มีสุนนะไหม มีแบบอย่างไหม ไม่มีแบบอย่างให้เรากล่าวว่าซอดะกัลลอฮุลอาซีมถึงแม้ว่าถ้อยคำนี้จะเป็นถ้อยคำที่ถูกก็ตามแต่ถ้าหากว่าในบางครั้งนานๆทีเราอ่านเสร็จแล้วเราก็พูดว่าซอดะกัลลอฮุลอาซีมว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงตรัสสมจริงแล้วไม่เป็นไรแต่อย่ากล่าวทุกครั้งเพราะไม่ได้มีแบบอย่างให้เรากล่าวไม่ได้มีซุนนะห์ให้เรากล่าวแต่ซุนนะห์ที่เราจะต้องกล่าวอะไรพี่น้องกล่าวดุอาบทนี้แหละซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะนะครับฉะนั้นดุอาบทนี้กล่าวสี่ที่นะครับทำยังไงให้จำได้พี่น้อง วิธีง่ายๆก็ปฏิบัติซะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยอาบน้ำละหมาดเสร็จอ่านดุอาท่องบทประจำเสร็จหรือบทประจำก็ไม่อ่าน บางหวานครับ อัลฮัมดุลิลละห์อ่านครับ นะครับอ่านบทประจำเสร็จก็อ่านบทนี้ด้วยนะครับอ่านทุกวันทุกวันอาดานรับอาดานเสร็จไม่อาดานไม่ใช่อาบน้ำละหมาดอ่านกุรอานเสร็จแล้วก็อ่านดุอาบทนี้ด้วยหลังละหมาดซุนนะห์ก็อ่านดุอาบทนี้ด้วยแล้วเราก็จะไม่ลืมนะครับฉะนั้นก็ ขอฝากพี่น้องไว้ในตอนต้นนะครับส่วนบทเรียนของเราพี่น้อง นะครับผมพยายามอยากจะให้จบเล่มนี้ไปก่อนนะครับจะได้ ไล่มาเป็น step step นะครับเพราะว่าน่าจะอีกสัก2บทเรียนหลังจากนี้น่าจะหมดละนะครับสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาใช่ไหมสูญเสียความเป็นมุสลิมสูญเสียอีหม่านของเรานะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปใน2บทเรียนที่แล้วเนี่ย น่าจะพอเข้าใจใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมครับความสำคัญของการเรียนในเรื่องนี้ใช่ไหมครับในบทเรียนแรกบทเรียนที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งแรก สาเหตุแรกที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราตกศาสนาคือการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในด้านการอิบาดะห์ต่อพระองค์ใช่ไหมครับอธิบายไปแล้ว คราวนี้เรามาดูข้อที่สองกันพี่น้อง ประการที่สองสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เราตกศาสนาเนี่ย เชคมุฮัมมัดกล่าวบอกว่าอะไรครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านกล่าวบอกว่ามันญะอะละบัยนะฮูวะบัยนัลลอฮิวะซาอิต ยะดะอูฮุม วะยัสอะลุฮุมุชชะฟาอะห์ วะยะตะวักกัลุอะลัยฮิมกะฟะรอิจมาอันท่านบอกว่าใครก็ตามใครก็ตามหมายถึงใครทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นใคร ใครก็ตามที่เขาทำให้ระหว่างตัวเขาเนี่ย ตัวเราเนี่ย และระหว่างอัลลอฮ์ มีวะซาอิตมีสื่อ สื่อในที่นี้หมายถึงสื่อที่ศาสนาห้ามนะ แต่สื่อที่ศาสนาอนุญาตมีไหมเราเรียนรู้ไปแล้วแต่น่าจะนานแล้ว ใช่ไหมครับสื่อในที่นี้คือสื่อที่ศาสนาห้าม สื่อที่ศาสนาอนุญาตมีอะไรพี่น้องขอดุอา ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์สองขอดุอาด้วยกับการงานที่ดีที่เราเคยทำสามดุอาของคนซอและห์ ใช่ไหมอันนี้เป็นสื่อได้แต่สื่อที่กำลังพูดถึงเนี่ยคือสื่อที่ศาสนาห้ามใครก็ตามเวลาที่จะขออะไร ใครก็ตามเวลาที่จะมอบหมายอะไรเนี่ยจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาให้ระหว่างตัวเขากับอัลลอฮ์เนี่ย มีคนอยู่ตรงกลางมีสื่ออยู่ตรงกลางทำอะไรพี่น้องยะดะอูฮุมวะยัสอะลุฮุมุชชะฟาอะห์ขอดุอาก็ดีขอการช่วยเหลือก็ดี ใช่ไหมครับวะยะตะวักกัลแล้วก็มอบหมายต่อสื่อกลางเนี่ย ไม่ได้มอบหมายต่ออัลลอฮ์นะแต่มอบหมายต่อคนกลางเนี่ย เหมือนกับการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ นะครับเช็คว่ายังไงพี่น้องคนที่ทำเช่นนี้เนี่ยการงานเหล่านี้เนี่ยทำให้ตกศาสนาเลยนะ ใช่ไหมครับคราวนี้เรามาดูคำอธิบายกันพี่น้อง เชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายว่ายังไงพี่น้อง ท่านบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราตกศาสนาประเภทที่สองเนี่ย มันคือส่วนหนึ่งของข้อแรก ใช่ไหมครับมันคือส่วนหนึ่งของข้อแรกแต่ทำไมพี่น้องทำไมผู้ประพันธ์หนังสือเขาจึงได้แยกออกมาเชคอธิบายบอกว่าเพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อย ใช่ไหมครับแล้วเวลาเกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อยแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นเขาก็ยังอ้างว่าเขาเป็น มุสลิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาคนที่กราบไหว้บูชาคนตาย มีไหม ทุกวันนี้บ้านเรายังมีอยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหมพี่น้อง ยังเหลือ หาอะไรไม่ได้ขออะไรไม่ได้ ก็ไปหาคนตาย ใช่ไหมครับไปเรียกไปขอไปร้องเอาอันนั้นไปให้เอาอันนี้ไปให้ ใช่ไหมครับไปทำอะไรล่ะพี่น้องไปแล้วคิดว่าคนตายเนี่ย เดิมทีแล้วเป็นคนซอและนะเป็นคนดี บางทีคิดไปถึงขั้นโอ้คนนี้เป็นคนมีการอมัต สมัยตอนมีชีวิตเนี่ยอัลลอฮ์มี วิชาที่มันเกินกว่าวิชาของมนุษย์นะ ไอความสามารถพิเศษทั้งหลายพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันวันหลังว่ามันมีข้อแตกต่างนะครับระหว่างวะลียุลลอฮ์ คือคนที่เป็นวะลีของอัลลอฮ์กับวะลียุชชัยฏอน คนที่เป็นวะลีของชัยฏอนเนี่ยเรามองภายนอกเนี่ยโอ้โหความสามารถพิเศษเนี่ยมันเหมือนกันแต่มันมีลักษณะมันมีรูปแบบมันมีวิธีสังเกตเราค่อยไปเรียนกันวันหลังนะครับทำไมพี่น้องเขาไปหาคนตายแล้วเข้าใจว่าคนตายเนี่ยสามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้ หรือเวลาที่เราอยากได้อะไรพี่น้องเคยเห็นไหมสมัยก่อนสมัยนี้ก็มี เวลาคนจะไปมักกะฮ์ ทำอะไรพี่น้องเขียนจดหมายแหละสิ ใช่ไหมเขียนจดหมายนี่เดี๋ยวเวลาไปถึงมะดีนะห์นะโยนเข้าไปในกุโบร์นบีนะ โยนเข้าไปในกุโบร์นบีนะเพราะเข้าใจว่าไอ้กฎหมายที่เขียนเนี่ยพอไปถึงนบีแล้วเดี๋ยวนบีจะไปขอต่ออัลลอฮ์ให้ อะไรอยากจะได้ใช่ไหมครับก็ไปผ่านกับคนตายนั่นแหละเชคบอกว่าฮาดะติคาดุลวะซาอิลมินดูนิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคบอกว่าไอการกระทำเหล่านี้มันคือการใช้สื่ออื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในบางครั้งเนี่ยคนที่จะไปขอคนตายนะทำอะไรพี่น้องหนึ่งไปเชือด ที่หลุมฝังศพบางคนก็เชือดที่อื่นแล้วก็เอาไปเส้นที่หลุมฝังศพใช่ไหมครับหรือไปบนบานที่หลุมฝังศพหรือไปเรียกไปขอความช่วยเหลือที่หลุมฝังศพแล้วก็พูดว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันไม่ใช่ ชิริกพี่น้องฟังให้ดีนะ เขาพูดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ชิริกอินนามาฮุวะตะวัสสุตแต่สิ่งที่เขาทำเป็นเพียงแค่ สื่อเฉยๆ ใช่ไหมครับตอลับวาซีตอเขาขอส่วนกลางเนี่ยสื่อกลางใช่ไหมครับให้คนนี้เป็นสื่อให้ไปสื่อคือไปสื่อและไปขอต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมเช่นผมบอกว่า บังดีน เดี๋ยวบังดีนกลับบ้านนะเดี๋ยวบังดีนบอกปะบังดีนให้หน่อยเอาอันนั้นให้นิดหนึ่ง ผมใช้ใครเนี่ยบอกกับใครบังดีนเป็นสื่อไปบอกให้แต่อันนี้ในเรื่องอะไรในเรื่องดุนยาที่สามารถที่คนสามารถทำได้ ใช่ไหมครับในสิ่งที่คนสามารถเขาได้ยินเขามองเห็นอยู่ข้างหน้าเราไม่ใช่ไปขอคนตายเขาไม่ได้ยินและเขามองไม่เห็นแล้วเขาช่วยไม่ได้ แต่นี่คือคนที่สามารถเรามองกันได้คุยกันได้นี่เป็นสื่อแต่สื่อตรงนี้ใช้ได้ แต่กับคนตายได้ไหมพี่น้องไม่ได้ ใช่ไหมครับและคิดว่าคนตายจะไปขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เพราะบางทีคิดว่าคนตายเป็นคนซอและเป็นวะลีใช่ไหมครับก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปหาคนตายใช่ไหมครับคิดว่าคนเหล่านั้นจะช่วยได้แต่พี่น้องรู้ไหมเชคซอเลห์ฟาซานท่านว่ายังไงฮาดิฮีฮุจญะตุฮูนี่เป็นข้ออ้าง นี่เป็นข้ออ้างเป็นหลักฐานของคนเหล่านั้นว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่ชีริกเพียงแค่เป็นสื่อแต่เชคบอกว่าวะฮียะฮุจญะตุนมุชริกีนัลอาวะลีนแต่นี่แหละคือสิ่งที่บรรดามุชริกีนในยุคสมัยแรกเขาทำกัน แสดงว่ามันไม่ใช่เบานะ ไอ้ที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เบานะพี่น้องมันไม่ต่างอะไรกับคนในยุคสมัยแรกเลยคนในยุคสมัยแรกทำอะไรพี่น้องอัลลอฮ์บอกวัลลซีนะตะคดูมินดูนิฮิเอาลียา อัลลอฮ์บอกและบรรดาผู้ที่ยึดเอาผู้อื่นเป็นผู้ช่วยเหลือนอกจากอัลลอฮ์ ใช่ไหม เวลาที่เราไปขอคนตายเนี่ยเราขอใครพี่น้องเราขอคนตายให้เขาช่วยในสิ่งที่เขาไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาช่วยไม่ได้เขายังช่วยตัวเขาไม่ได้เรายังต้องดุอาให้เขา เพราะไม่ฉะนั้นทำไมท่านรอซูลถึงสั่งให้ลูกขอดุอาให้พ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ช่วยตัวเองได้ในหลุมฝังศพ ใช่ไหมแต่เรากลับไปขอคนที่เขาตาย คนตายช่วยตัวเองยังช่วยไม่ได้นอกจากความดีที่เขาเคยทำไว้เท่านั้นแหละใช่ไหมครับคราวนี้อัลลอฮ์บอกในกุรอานบอกว่าคนที่ไปขอ สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นผู้ช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาพูดว่าอะไรเขาพูดบอกมานะอาบูดูฮุมเรา คือใครบรรดามุชริกีนในยุคสมัยท่านรอซูลเขาบอกที่พวกเราทำแบบนี้เราไม่ได้อิบาดะห์เราไม่ได้กราบไหว้บูชาสิ่งเหล่านั้นนะ อิลลาลิยุกริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาแต่เขาว่ายังไงพี่น้องแต่เขาบอกว่าไอการที่เขาทำเนี่ยเพราะคนตายเหล่านี้สามารถที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นแปลว่าเป็นสื่อกลางระหว่างคนเป็นและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ และพี่น้องรู้ไหมเชคซอเลห์ฟาซานท่านว่ายังไงเชคซอเลห์ฟาซานบอกว่าในขณะที่บรรดาคนเหล่านั้นเนี่ยทำให้คนตายเนี่ยหรือสื่อกลางเนี่ยเป็นอะไรเป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่ชีริก แต่อัลลอฮ์ตะอาลาเรียกสิ่งที่เขาทำว่าเป็น ชีริก ใช่ไหมและเป็นชีริกใหญ่ด้วยใช่ไหมครับอัลลอฮ์ว่ายังไงพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่ายะบูดูนะมินดูนิลลาห์และพวกเขากราบไหว้อิบาดะห์เห็นไหมยะบูดูนพวกเขากราบไหว้พวกเขาอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์อิบาดะห์อะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลากำลังพูดถึงอายะนี้พี่น้องอัลลอฮ์บอกมาลายะดุรรุฮุมวะลายันฟะอุฮุมเขาอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ในสิ่งที่ให้คนก็ไม่ได้ให้โทษแก่คนที่ขอก็ไม่ได้ แปลว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองและไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ วะยะกูลูนะฮาอุลาอิชุฟะอาอุนะอินดัลลอฮ์และคนที่ไปขอเนี่ยไปขอต่อสื่อเนี่ยไปขอต่อคนตายเนี่ยก็กลับพูดว่าคนตายเหล่านี้สื่อเหล่านี้คือสื่อกลางระหว่างคนขอและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนเหล่านี้เขามีฐานะที่สูงส่งนะที่อัลลอฮ์เขาจะไปบอกอัลลอฮ์ตะอาลาให้อัลลอฮ์ว่ายังไงพี่น้องกุลอะตุนับบิอูนัลลอฮ์บิมาลายะอะละมุฟิสสมาวาติวะลาฟิลอัรฎ์อัลลอฮ์บอกท่านรอซูลบอกมุฮัมมัด จงกล่าวสิว่าพวกเขาจะบอกอัลลอฮ์ พวกเขาบอกอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าพระองค์ไม่รู้หรอ พวกเขาคิดว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รู้ถึงสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าสิ่งที่อยู่ในหน้าแผ่นดินหรือ ในสิ่งที่เขาทำและเขามาบอกว่าเขาไม่ได้อิบาดะห์นะ เขากลับบอกว่าเขาใช้สื่อ และเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้กราบไหว้สิ่งเหล่านั้นพวกเขาคิดหรือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไร ใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัมมายุชริกูนอัลลอฮ์บอกมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงสูงส่งจากสิ่งที่พวกเขาทำชิริก นั่นแปลว่าเมื่อไรก็ตามที่เราให้สิ่งหนึ่งเป็นสื่อกลางระหว่างเรากับอัลลอฮ์ จะเป็นคนตาย จะเป็นคนเป็นที่เขาไม่ได้อยู่ต่อหน้าที่เราคิดว่าเขาได้ยินเราเขามองเห็นเราเขาช่วยเราได้เวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก จะจมน้ำอยู่แล้วนึกถึงโต๊ะครูคนนั้นเนี่ยโอ้อาจารย์ คิดว่าอาจารย์ได้ยินช่วยฉันด้วย อันนี้ขออะไรเนี่ย ขอสื่อ ใช่ไหมพอพูดไปบอกขอเนี่ยเป็นอิบาดะห์นะติชิริกใหญ่ไม่ฉันขอสื่อให้เขาไปขออัลลอฮ์ ถ้าคิดว่าสื่อไปขออัลลอฮ์แล้วคิดว่าคนนั้นได้ยินเราไงพี่น้อง เขาไม่ได้ยินและไอคนที่จะได้ยินในลักษณะแบบนี้คือใครพี่น้องอัลลอฮ์ผู้เดียว มนุษย์ไม่ได้ยิน ใช่ไหมครับฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นชิริกแต่มนุษย์เรียกว่าชะฟาอะห์พี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมผมพูดย้ำหลายครั้งแล้ว คนไปขอตะเกียนะ ก็มีโต๊ะครูเราเนี่ยพูดว่า เราไม่รู้ถึงสิ่งที่เขาไปขอเราไม่รู้เจตนาเขาเขาตะวัสซุล มีโต๊ะครูเราพูดแบบเนี้ยเขาตะวัสซุลเขาใช้เดตะเกียเนี่ยเป็นสื่อ แล้วเวลาที่ไปขอกับสื่อเนี่ยขอเนี่ยดุอาเนี่ยมันก็เป็นอิบาดะห์แล้วและใช้สื่อระหว่างคนกับอัลลอฮ์มันก็เป็น ชิริก ขอสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ก็เป็นชิริกแสดงว่าอะไรแสดงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆแต่เชคสอนไปยังไงพี่น้องเชคบอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียด แม้กระทั่งนักวิชาการศาสนาบางคนก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับเชคบอกว่าวะฮูนากะอุลามะแต่ปรากฏว่ามีผู้รู้บางคนยูดาฟิอูนะอันฮาอูลากลับมาปกป้องคนที่ทำเช่นนี้ เขาว่ายังไงเขาบอกฮาดาไลซาบิชิรกินพี่น้องฟังชุบฮะให้ดีนะ เขามีข้อเคลือบแคลงสงสัยเขามี คำพูดเขาบอกว่าสิ่งที่คนไปขอคนตายเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นสื่อเนี่ย หรือขอคนเป็นในสิ่งที่คนเป็นไม่ได้อยู่ต่อหน้าและคิดว่าคนเป็นได้ยินและรับรู้เนี่ย เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ชิริกอันนี้คือสื่อ ใช่ไหม เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ชิริกส่วนชิริกน่ะคืออิบาดะตุลอัศนามเขาพูดบอกว่าการทำชิริกคือการกราบไหว้บูชารูปเชเวตวะฮาอูลามายะบุดูนันอัศนามแต่บรรดาคนที่ไปขอคนตายหรือขอต่อสื่อกลางไปสู่อัลลอฮ์เนี่ยเขาไม่ได้กราบไหว้รูปเจเวตนะจริงหรือเปล่า ก็เขาไม่ได้บูชารูปเจเวต คนตายเป็นรูปปั้นไหมเป็นรูปเจเวตไหม ไม่ได้เป็นเขาก้มสุญูดไหมเขาไม่ได้ก้มสุญูดแต่เขาไปขอเรียกให้ช่วยให้หน่อย ใช่ไหมครับเชคว่ายังไงพี่น้องเชคบอกยาซุบฮานัลลอฮ์ เชคบอกซุบฮานัลลอฮ์อิบาดะตุนอัศนามนออุนมินอันวาอิชชิรกใช่แล้วการกราบไหว้บูชารูปเจเวตคือชนิดหนึ่งของการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ในขณะที่คำว่าชิริกคืออิบาดะตุฆอยริลลาฮิซาวาอุนเชคบอกว่าคือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซาวาอันกานะไม่ว่าสิ่งที่เขาอิบาดะห์จะเป็นซอนามัน จะเป็นรูปเจเวตเอาชะจารันจะเป็นต้นไม้ เห็นไหมเราไปขอต้นไม้วันนี้สิพี่น้องโอ้ต้นไม้ช่วยฉันหน่อยได้ไหมฉันไม่มีลูกมีไหมเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคสมัย ผู้ประพันธ์หนังสือคนนี้แหละ เชคมูฮัมหมัดบินสุไลมานอัตตะมีมีท่านนี้แหละ ในยุคสมัยท่านเนี่ยที่ไหนพี่น้อง ในคาบสมุทรอาหรับในประเทศซาอุดิอาระเบียทุกวันเนี่ย ผู้หญิงที่ไม่มีท้องนะไม่ตั้งท้องนะอยากจะมีลูก มีลูกไม่ได้ไปที่ต้นไม้ เราไปเรียกไปขอกับต้นไม้ ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเคยมีอยู่พี่น้อง และไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นที่เรากราบไหว้จะเป็นก้อนหิน หรือจะเป็นกูโบรหมายถึงอะไรคนตายที่อยู่ในหลุมฝังศพนะเอาวะลียันหรือคนนั้นเป็นวะลีที่เราบอกเขามีกะรอมัตโอ้ คนวะลีเนี่ยนะไม่ต้องละหมาด ละหมาดฟัรดูนี่ไม่ต้องละหมาดแล้ววาญิบตกไปแล้ว ไม่ต้องอะไรพี่น้องไม่ต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วคนไปวะลีเนี่ยใช่ไหมเพราะเขาสามารถขึ้นบรรลุ เข้าหาอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรงแล้ว คนวะลีเนี่ยนะสามารถไปทำฮัจญ์โดยที่ตัวไม่ต้องไปนั่งอยู่บ้านผมเคยเล่าพี่น้องฟังใช่ไหม เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม เล่าอีกสักทีหนึ่งน่าจะไม่เป็นไร มีวะลีคนหนึ่งเขาอ้างตนว่าเขาเป็นวะลีใช่ไหมครับ พอถึงเวลาละหมาดฟัรดูห้าเวลานี้เขาก็ไม่ออกไปพี่น้อง อยู่ไหนพี่น้องเขานั่งอยู่แล้วให้เด็กเนี่ย เด็กอยู่ข้างหน้าสองอยู่ข้างหลังสองเอาผ้ายกผ้าขึ้นบังข้างหน้าคนก็เดินไปมัสยิดกันแกก็นั่งอยู่แบบนั้นแหละพอยกผ้าขึ้นก็ดัง ทำเสียงเอาผ้าขึ้นเอาผ้าลงเอาผ้าขึ้นผ้าลงตัววลีนะคนก็ไปละหมาดมัสยิดใช่ไหมตอนหลังก็เอาผ้าปิดไว้รู รูทำเสียงแบบนั้นคนละหมาดมัสยิดกลับมาแล้ว คนนั้นก็อยู่ๆแบบนั้นคนก็มาเฝ้ามามองเฮ้ยวลียังอยู่แบบนี้อยู่เลย พอสักครู่พอเด็กเอาผ้าออกแกก็ เฮ้ย รู้ไหม เมื่อกี้เนี่ยฉันไปละหมาดมักกะมา ว่าอย่างนั้นและเห็นคนนั้นเห็นคนนี้นะไอ้ว่าคนนั้นนะมุฮัมมัดนะคนในหมู่บ้านไปทำอุมเราะห์เดินตะวาฟอยู่รอบกะอ์บะห์ไอ้คนในหมู่บ้านก็ว่าอัลลอฮ์วะลีคนนี้ สุดยอด นี่อยู่แอฟริกานะ แต่วิญญาณนะไปถึงมักกะแล้วไปเห็นคนที่ไปอุมเราะห์ในคนจากหมู่บ้านด้วยไอ้คนในหมู่บ้านก็อัลลอฮ์ด้วยความที่ไม่เข้าใจนะก็เชื่อว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องละหมาดตรงนี้แต่ฉันไปละหมาดมักกะวันหนึ่งไปมะดีนะห์วันหนึ่งไปมัสยิดฮารอมวันหนึ่งไปมัสยิดนบวี อยู่แบบนี้แหละพี่น้อง จนกระทั่งว่าวันหนึ่งนะเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านพูด เชคมุฮัมมัดอามานันจามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเล่าให้เชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีฟังเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีพอได้ยินแล้วพูดว่าอันตุมอาฟาริกะ พวกคุณเนี่ยแอฟริกาเหลือเกินนะ ทำไมล่ะ เชคมุฮัมมัดถามว่ามีอะไรเชค เรียกพวกคุณเวลาละหมาดที่แอฟริกาเวลากับเวลาละหมาดมักกะเวลาเดียวกันไหม แล้วพวกคุณเชื่อได้ยังไงเขาบอกอัลลอฮ์นี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะมันบ้านเราเนี่ย เวลาเรากับเวลามักกะเหมือนกันไหม มันคนละเวลา ถ้าจู่ๆวลีคนหนึ่งบอกโอ้ฉันไปละหมาดมักกะมาเมื่อกี้เนี่ยเราก็คงว่าอัลลอฮ์สุดยอดเลยมาชาอัลลอฮ์ ใช่ไหมแต่ไหนๆละเวลาละหมาดไม่ตรงกันใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากมายฉะนั้นไม่ว่าเราจะกราบไหว้บูชาวลีหรือกราบไหว้บูชามาลาอิกะห์ หรือคนซอและห์หรือจินหรือชัยฏอน ทั้งหมดเป็นชิริกไหม เป็นชิริกนั่นแปลว่าการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่การกราบไหว้บูชารูปเจเวตหรือรูปปั้น ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังและออกห่างนะครับ ยกตัวอย่าง สมมติวันนี้ มีต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ย ในบ้านเราเขาเอาผ้าไปพัน สีเหลืองสีแดงสีเขียวสีฟ้า คนต่างศาสนิกเขาไปกราบไหว้ ต้นไม้ ไอเราบอกว่าฉันจะไปขอดุอาตรงนั้นได้ไหม ฮะ ลองตอบผมหน่อยเราขอดุอากับใคร ขอดุอากับใครพี่น้องขอต่ออัลลอฮ์ แต่ฉันบอกว่าฉันขอดุอา แต่จะไปขอที่ต้นไม้ต้นนั้นที่คนเขายืนขอกันอยู่น่ะ มุสลิมทำได้ไหม ทำได้ไหมพี่น้อง ไม่ได้ ใช่ไหมฉันใดก็ฉันนั้นแหละ พี่น้องจะขอดุอาแต่พี่น้องไปขอที่หลุมฝังศพน่ะ ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ศาสนาจึงห้าม ปิดประตูทุกประตูที่จะนำไปสู่การทำชิริก ใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้ศาสนาห้ามไม่ให้เราเชือดสัตว์ในสถานที่ที่ศาสนิกอื่นเขาเชือดสัตว์พลี ศาสนิกเขาเชือดสัตว์บูชายัน ใช่ไหมไอเราบอกฉันจะไปเชือดไก่บนที่นั้นได้ไหมท่านรอซูลห้าม ใช่ไหมครับฉะนั้นอิบาดะห์ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ขนาดเราอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะ แล้วจะหากว่าไปกระทำสิ่งที่เป็นชิริกล่ะ นั่นยิ่งอันตรายและเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่เราจะต้องระวังและออกห่างนะครับ